จะมีเรื่องของความคมชัดเรื่องพลังของโน้ตแล้วก็เรื่องของ headroom ที่มันจะกว้างๆเลยครับ
กว้างที่สุด
ครับมีความทุ้มอุ่น ที่มันไม่แจ๋นอะเป็นคนพูดเพราะๆอะครับพูดนุ่มๆอุ่นรวมตัวถือว่าผู้เล่นเนี่ย
อืม อืมมีความนุ่มอุ่น
ไม่ต้องออกแรงเยอะเสียงจะดังสำหรับซีด้านะ
อืม อืม สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับดิ๊กจาก Cin Guitars และข้างๆผมไม่ใช่ใครครับ
ครับผมใครครับ <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมแอน Emotion Town นะครับจากเดี๋ยวกีตาร์วันนี้อยู่กับพี่ดิ๊กที่
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีพี่แอนด้วยนะ ครับ
Cin Guitars ครับพูดเหมือนกันเลย
Cin Guitar <laughs> สตูดิโอนี้สวยๆนี่อยู่ที่ลาดพร้าว101ก็
<laughs> ครับ ครับ
มาแวะมาเยี่ยมเยียนกันได้ วันนี้ครับภาคต่อจากคลิปที่แล้ว
ดีครับ ครับ โอ้
ได้รับคำถามเยอะมากพี่แอน
ปลื้มใจปลื้มใจแทนน้องๆทีมงานด้วยนะที่แบบว่าได้รับการตอบรับที่ดี
ใช่ ใช่ไม่ว่าการจะเป็นการเปรียบเทียบ
ครับ
All Laminate Top Solid
ครับ ครับ
และ All Solid
ครับ
คำถามมีเยอะแยะเลยครับคราวนี้
อืมอืมอืม
ขึ้นมาอีก step หนึ่ง
ครับ
ถามถึงเรื่องไม้เข้ามา
นี่ละเอียดเข้าไปอีก
ว่าไม้แต่ละชนิดเนี่ยให้ character ให้อารมณ์แล้วก็ให้โทนเสียงยังไง
ครับ
ไม้สุดฮิตเลย
ครับ
วันนี้พลาดไม่ได้
ครับ
3 ไม้นี้ที่จะมาบอกคุณนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Sitka Spruce Cedar
โอ้โหชอบ
Mahogany เดี๋ยวมาคุยกันว่า
ครับ
จะเป็นยังไงนะครับ พี่แอนเราเคยทำไลฟ์ครับในเรื่องของว่า
ครับ
ผม3คนกับน้องๆอีก2คน
อืม
ต่างคนต่างเลือกเหมือนหาเสียงเลย
อืม
ว่าเลือกคนนึงถือ Sitka Spruce คนนึงถือมะฮอกกานีคนนึงถือซีด้าแล้วหาเสียงกัน
อืม ครับ ครับ หากัน
อันนี้คือได้รับการตอบรับเยอะมากใช่แล้วก็ต้องบอกก่อนวันนี้แบรนด์ที่เรามานี่คือแบรนด์
ที่ดี ครับ
Alvarez และเป็นแบรนด์จากซีรีส์เดียวกันด้วยดังนั้นน่ะเรื่องโทนเรื่องอารมณ์ของเสียงเนี่ย
ครับผม อืมอืม ครับ
จะอยู่ในเรียกว่าอยู่ในกลุ่มก้อนเดียวกัน
ครับ
ไม่มีการข้ามแบรนด์เพื่อจะให้ความชัดเจนกับทุกท่านด้วยนะครับ
ครับ
และไม้ที่เลือกมาเนี่ยเป็นไม้ที่เรียกว่า เราเห็นกันทั่วไปในท้องตลาดเลยเป็นไม้ที่ถูกเลือกใช้เยอะที่สุด
ครับ อืมฮึ
ไม่ว่าจะเป็น Sitka Spruce
ครับ
Mahogany
ครับ
และซีด้าตัวพี่แอนเองก็มีกีตาร์เยอะ มีกีตาร์ที่มีไม้หน้าที่หลากหลายด้วยเช่นกันใช่ไหมครับ
ครับครับ ครับ ใช่เพราะว่าอยากรู้เนื่องจากที่เราใช้กีตาร์มาเยอะใช่ไหมเราได้ยินเสียงที่ อย่าง Spruce เงี้ย
อืม
เราฟังมาบ่อยๆจนบางครั้งเราอาจจะมีเบื่อ
อืม
จริงๆผมก็ไม่ค่อยเบื่อหรอกผมแค่อยากหาทางเลือกใหม่ๆอยากจะลองดูด้วยว่ามันต่างกันเยอะไหมเอ้ยผมเชื่อว่าทุกคนที่เล่นกีตาร์เนี่ยพอถึงจุดหนึ่งเนี่ย
อืม
อยากจะเอาไปแสวงหาละความเป็นตัวตนความแตกต่างวันนี้สำคัญมากต้องดูคลิปนี้นะจะได้รู้เลยนะ
อืม ครับ ใช่แล้วก็ต้องบอกนิดนึงครับจริงๆแล้วไม้หน้าก็มีผล
ครับ
แต่ที่มีผลมากที่สุดคือคนทำ
แน่นอน
นั่นคือแบรนด์นั่นเอง
ครับ
ซึ่งแบรนด์ Alvarez เองเนี่ยก็เก่าแก่ยาวนาน 60 ปีดังนั้นคุณมั่นใจได้
ครับ
ดังนั้นในคลิปนี้นะครับเราจะ เอาเรียกว่าเค้นออกมา
อ่า
เค้นอารมณ์ออกมาแล้วคุณจะเป็นคนตัดสินว่าคุณ match กับไม้ไหนครับไปที่ตัวแรกกันเลยครับพี่แอนในมือพี่แอนอันเนี้ยชอบเป็นการส่วนตัวด้วยพี่แอนตั้งชื่อมันว่าน้องขาวหมวย
ครับ ครับมวยครับ
และตัวนี้อยู่ใน Artist Elite ของ Alvarez นะครับเรื่องรหัสเดี๋ยวผมจะยังไม่พูดตอนนี้แต่ผมจะพูดถึงสเปคไม้หน้าก่อนไม้ที่เราจะพูดเป็นไม้แรกเลย
อืม
number one ซึ่งทุกคนคุ้นเคยและเชื่อว่า
ครับ
ทุกบ้านที่มีกีตาร์จะต้องมีกีตาร์ที่มีไม้หน้าชนิดนี้ขาวๆอย่างนี้เป็นอื่นไปไม่ได้ครับนอกจาก
ต้องมี <laughs> แน่นอน
Sitka Spruce
ครับ
ผมบอกก่อนเลยว่า back side ตัวนี้จะเป็น flame maple
สวยงามมาก
บอกกันแค่นี้ก่อนดังนั้น3ตัวที่เราจะมาทดสอบวันนี้ character จะต่างกันและได้ยินชัดเจนว่ามี character ยังไง
ครับ
พี่แอน ต้องมีแน่นอน Sitka Spruce ไม้ยอดนิยมในการทำกีตาร์เยอะที่สุดจริงๆมีหลายสายพันธุ์ด้วยไม่ว่าจะเป็น
มีครับมี ครับ ครับ
Adirondack ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
European หรืออะไรก็แล้วแต่แต่นี่คือ Sitka Spruce พี่แอนกับ Sitka Spruce ความรู้สึก feel มันเป็นยังไงครับอารมณ์แล้วก็ sound ของมันครับพี่แอน
ผมจริงผมเริ่มมาจากกีตาร์คลาสสิกเนาะตอนนั้นน่ะมันจะ
ครับ
ผมจะไม่เข้าใจเรื่องไม้ทั้งสิ้นเลย
อืม
จนกระทั่งคุณครู ก็บอกว่า
อืม
จะมีไม้สองแบบคือ cedar กับ spruce นะถ้า cedar คือเราเล่นเนี่ยดีดนิดเดียวมันก็พุ่งเลยแต่ spruce ต้องใช้เวลาหน่อยนะกว่ามันจะพัฒนาไปรู้แค่นั้นรู้แค่นั้น
ครับ อืม ครับ อืม
แล้วพอหลังได้มาเล่นเนี่ยมา strumming เนี่ยเราจะได้เห็นเลยอย่าง spruce อย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
มันจะมีความเรื่องของความ clear tone โน้ตที่ออกไปแล้วมันคมชัดทรงพลังอะ
อืม อืม
แล้วรวมไปถึง headroom มันจะกว้าง
อืม
กว้างนี่คืออะไร อย่าง cedar ผมได้ลองแล้วนะ
อืม
เวลาตีคอร์ดอ่ะ มันจะไม่คมอย่างนี้มัน
เรื่องความพุ่งใช่ไหม
เออเออ
มันคือ speed ที่ออกไปใช่ไหม
แล้วก็หมายถึงว่าความ สมมุติว่าเราตีแรงๆเนี่ย cedar มันจะเหมือนจะโดน compress อยู่แบบ
อืม
อยู่ในระดับนี้
แต่
แต่ถ้าเป็น spruce เนี่ยมันจะกว้างมากเลย
กว้างขึ้น
เราจะ strum dynamic ขึ้นลงได้พูดถึงเรื่อง strum นะ
อ่า
ถ้าเรื่องเกาเนี่ยก็ผมถือว่าอยู่มันอยู่ที่เราเล่นด้วยแหละส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้าพูดถึงภาพชัดๆนะเจ้า
อืม
spruce นะ จะมีเรื่องของความคมชัดเรื่องพลังของโน้ตแล้วก็เรื่องของ headroom ที่มันจะกว้างๆเลย
กว้างที่สุด
ครับ
มันเลยเป็นไม้ที่ถูกเลือกใช้แรกเลยสำหรับคนที่อยากจะเข้าสู่วงการกีตาร์ว่างั้นเถอะโอเคมาที่ตัวที่2ครับอยู่ในมือพี่แอนแล้วนี่คือสเปคที่เรียกว่าเป็นมะฮอกกานีไม้หน้ามะฮอกกานีแล้วก็ตัวนี้ผมบอกนิดนึง
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับครับ ครับผม
back side ก็เป็นมะฮอกกานีด้วยนะครับ
ครับ
มะฮอกกานีเนี่ยจะเป็นไม้ที่เราคุ้นเคย เทียบเท่ากับ spruce ที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้เลยดีกว่า
ครับ ใช่
บางท่านอาจจะแบบชอบมันที่ความขรึม
อืม
โทนที่มันเข้ม
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเด่นของมะฮอกกานีที่หลายๆคนน่ะเลือกมันเป็นกีตาร์คู่ใจ
ครับ
มะฮอกกานีผมแอบรู้มาว่าจริงๆพี่แอนน่ะมีกีตาร์ที่เป็น all มะฮอกกานีเลยแหละ
มีครับมี
แล้วก็เป็นของแบรนด์ Alvarez เองด้วยรุ่นนั้นแบบ
ใช่ใช้ทัวร์อยู่ใช้ทัวร์อยู่
รุ่นนั้นนี่น้องๆอยากจะขอซื้อต่อมากเลยนะ
ล่าสุดนี่ผมเพิ่งจะป้าย พี่ <laughs> ท่านหนึ่งจะเรียบร้อยถ่ายรูปส่งมาเฉยเลย
อืม
ผมได้เหมือนพี่แล้วครับพร้อมตู้อะคูสด้วย
เอ้า
เรียบร้อยจบ <laughs> เป็นมอมฮอกกานี
all มะฮอกกานีแล้วทำไมพี่แอนน่ะถึงชอบเอาตัว
ใช่ครับ
all มะฮอกกานีไปออกทัวร์ล่ะมันตอบโจทย์หรือว่า อารมณ์มันเป็นยังไงมันพอทำไมมันถึงจะต้องแบบว่าเป็นเพื่อนคู่ใจเราเวลาเราไปแบบเล่นคอนเสิร์ต
ผมเวลาผมรู้ตารางงานผมรู้จะต้องไปไหนบ้างและต้องเล่นกับใคร
อืม
วงประมาณไหนเนี่ยผมก็จะเตรียมเครื่องมือไปนะ
อืม อืม
ผมจะเอา list นี้เอาช่วงนี้ไปจังหวัดนี้ไปอย่างนี้ผมก็จะหิ้วเจ้าตัว
ครับ
GA ของผมไปอ่ะออมฮอกกานีอ่ะ
อืม ครับ
ด้วยเสียงปากมันก็ดีเพราะว่าช่วงกลางวันยังไม่ทำอะไรเนี่ยผมชอบอัดคลิปทำอะไรเงี้ยไม่ต้องผ่านระบบอัดจากโทรศัพท์
อืม อืม
sound ดีเลย
อืม
พอตอนคืนไปปุ๊บพวกด้วยระบบไฟฟ้าแบบเนี้ย ผมถือว่าสู้ได้หมด
อืม
จะ full band เลยอะไรก็ตามรวมไปถึง touching ที่มันโอเคเพราะนั้นผมจะนึกถึงเสมอว่ากีตาร์ที่สามารถ แบบเฮ้ยไปกันแล้วหยิบขึ้นไปได้เลยอ่ะ
อืม
ก็จะต้องเป็นเนี่ย Alvarez เนี่ย
แล้ว sound ล่ะ sound ของมะฮอกกานีเนี่ยมันให้อารมณ์ยังไงสำหรับพี่แอนนะครับ
มะฮอกกานีนะหลายๆคนจะชอบรู้สึกว่าเป็นไม้ที่นอกสายตานะแต่มันอยู่ในหัวใจผมตลอดนะผมว่ามันมะฮอกกานีเนี่ยเป็น
อืม อืม
sound ที่มัน มีความทุ้มอุ่น ที่มันไม่แจ๋นอ่ะ
อืม
มันคนพูดเพราะๆอะครับพูดนุ่มๆ
อืมมีความนุ่มอุ่น
อุ่นรวมตัวเป็นกลุ่ม
นวล นวลนวล
นวลๆใช่นวลๆนั่นแหละ
อ๋อนวลนวลแล้วจริงๆมะฮอกกานีเนี่ยถูกเลือกให้เป็นไม้ที่ทำ backside เยอะที่สุดด้วยนะ
จริงแล้วจริงนะมันไม่ใช่เฉพาะกีตาร์ระดับกลางระดับสูงเลยนะ
ระดับสูงก็เลือกใช้เป็นมะฮอกกานี
ถูกครับ
ผมมองว่ามันเป็นไม้ที่แฟลตอะคือมะฮอกกานีเนี่ยมันสามารถ matching กับ
เป็นอะไรก็ได้
ไม่ว่าจะเป็นไม้หลังไม้หน้าหรือเข้ากับได้กับแม้กระทั่งข้ามไปถึงคลาสสิกด้วย
ครับครับ ใช่ดิใช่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 
ถูกไหม ใช่ไหมครับ ดังนั้นมะฮอกกานีก็เลยในความรู้สึกของพี่แอนก็เลยอุ่นใจ
ครับ
นวล
ครับ
เป็นกลุ่มเป็นก้อน
ส่วนตัวคือชอบมากด้วยนะ
อ่า
ชอบมากด้วยนะจริงๆแล้วอะ
โอเคนี่คืออารมณ์ของมะฮอกกานี
ครับครับ
แล้วถ้าเป็นมะฮอกกานีไม่ว่าจะเป็น finger หรือ strum อะอารมณ์ที่ได้ออกมาจากมะฮอกกานีมันเป็นยังไงครับพี่แอน
ครับครับ มันจะไม่เหมือนกับจรวดแหลมๆเข็มแหลมๆที่พุ่งไปกระแทกหูนะอาจจะให้เห็นภาพนะมันอาจจะแบบเหมือนเป็น
อืม ครับ
ทู่ๆไปหน่อยอ่ะแล้วก็ค่อยๆไปเหมือนไปสะกิดเรา
อืม อืม
มันจะไม่ได้ attack แบบเนี้ยมันจะจึ๊กหน่อยๆนะครับ
อ่า คือเกิดเป็นมวลก่อนแล้วค่อยไปไปไปทั้งก้อนเลย
ค่อยๆไป ไม่ตกใจอ่ะ
อ่า
ผมมันอธิบายเรื่องเสียงมันยากนะผมพยายามจะให้เห็นภาพแต่ว่าความรู้สึกมันจะนวลๆค่อยๆไปแล้วก็
อืม
ในส่วนของตัวเบสผมว่านะ
อืม
เบสมันไม่ได้อ้วนตูตะ
อืม
ใหญ่ขนาดนั้นมันค่อนข้างจะมี shape ที่ควบคุมได้คือไม่บวมเพราะว่าด้านย่านกลางผมว่าด้วยตัวไม้เนาะไอ้เรื่องกลางเขาจะโดดเด่นมาก
อืม อืมอืม
ถ้าคนชอบกลางๆหน่อยแล้วก็มีเบสที่ พอดีพอดี
อบอุ่น
เอออบอุ่นไม่ได้ใหญ่จนผมว่าถ้าเกิดอย่างห้องอัดเนี่ย
อบอุ่น
เราจะมีปัญหาเรื่องกีตาร์โปร่งหรือแม้แต่
อืม
on stage หน้างานสดๆจริงๆอ่ะ
อืม
เวลาผมพูดเสมอนะเวลาเราไปเราจะโดน low cut ก่อนเสมอเลยอะ
อืมใช่
โดยที่เห็นกีตาร์โปร่งปุ๊บพี่ทำ sound จะ low cut ก่อนเลยเพราะกลัวเบสมันบวมเพราะมันมีรูมี
ใช่ ใช่ อืม
sound hole
ใช่
แต่ถ้าเป็นมะฮอกกานีเนี่ยเรื่องพวกนี้ มันทำ sound ง่าย
อืม
เออโดยส่วนตัวเออผมเลยตอบคำถามนี้เลยว่าทำไมเอาไปทัวร์ตลอดเพราะว่า มันทำ sound ง่ายด้วย
มันทำ sound ง่ายด้วย มันแฟลตแล้วก็มันใช้ได้ทุกสถานการณ์ด้วย
อืม อืม ครับครับ
มาอีกหนึ่งไม้ครับ อันนี้ก็เป็นไม้ที่ยอดนิยมเหมือนกัน
อืม
ไม่ใช่แค่อะคูสติก
ครับ
และไปอยู่ในคลาสสิกด้วย
ครับ
ที่ทุกท่านเห็นนี้ อันนี้คือไม้ซีด้าแต่เป็นไม้ซีด้าที่ทำสีนะครับ อันนี้ทำสีจริงๆสีมันจะออกแบบว่ามีความเข้มกว่า
อืมอืมอืม
spruce
ครับ
สีธรรมชาติของมันนะ
ครับ
ซีด้าเนี่ยในความรู้สึกของพี่แอน เพราะพี่แอนเองก็เป็นคนที่เล่นกีตาร์คลาสสิกด้วย
ครับ
ในความรู้สึกของพี่แอน sound มันเป็นยังไงบ้างครับ
ซีด้าเนี่ยมันเป็นไม้ที่อย่างที่เรา ได้รับความรู้มานะ คุณครูบอกว่า <laughs> คุณครูอีกแล้วบอก
คุณครูอ่า
มันจะผลิตเสียงได้ เร็วแล้วก็ดังขึ้นเพราะว่าเราเล่นคลาสสิกเนี่ยเมื่อก่อนเราจะเล่นตามโบสถ์
อืม อืม
ตาม hall เล็กๆกันนะแล้วกีตาร์คลาสสิกโดย traditional เนี่ยเขาจะไม่เสียบปลั๊กไฟฟ้า
อืม
เพราะฉะนั้นเขาจะวัดกันเลยช่างทำกีตาร์คลาสสิกคนไหนทำเสียงเพราะคนนั้นทำเสียงดังอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาเล่นเนี่ยเราต้องพยายาม
อืม
ใช้แรงเยอะมากแต่ถ้ากีตาร์ดีๆอย่างซีด้าเนี่ยเราดีดไม่ต้องใช้ไม่ต้องออกแรงเยอะ
อืม
มันก็ดังแล้ว
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็น spruce ที่เราจะต้องถ้าเกิดเราแข็งแรงพอเนี่ยมันจะยิ่งดังเหมือนกันถ้าเกิดเราต้องดีดให้แรงหน่อยแต่เทียบกับโดยน้ำหนักปอนด์ต่อปอนด์กับซีด้าเนี่ยถือว่าผู้เล่นเนี่ย
อืม
ไม่ต้องออกแรงเยอะเสียงจะดัง
อืม อืม
สำหรับซีด้านะ
อืม
แล้วก็ตามประสบการณ์ผมจะดูจาก ลวดลาย
อืม
ผิวพรรณของเขา
อืมผมสรุปให้อย่างนี้ว่าซีด้าเป็นไม้ที่ให้ gain เยอะกว่า spruce
อืมอืม
ไม่ได้หมายความว่ามันเปิดกว่าหรือไม่เปิดกว่าเพราะว่าการที่คลาสสิกกีตาร์คลาสสิกอะเอาไปใช้เนี่ย
อืมอืม ครับ
ความที่มันเป็นไนลอนดังนั้นมันจะต้องให้พลังที่มันเยอะมาก
อืม ใช่ใช่
ดังนั้นซีด้าเลยเป็นตัวเลือกในนั้นแล้วก็อย่างหนึ่งซีด้าเนี่ยตามลักษณะธรรมชาติมันเป็นไม้ที่เรียกว่าพูดง่ายๆมันไม่มีท่อน้ำเลี้ยง ดังนั้นมันไม่ต้องรอเวลาที่ไม้จะต้องมา
อืม
dry แห้ง
อืมอืม
แล้วรอเวลาเปิดอย่างซีด้าเนี่ยคือมันสามารถนำมาใช้งานได้เลย
เล่นปุ๊บก็คือได้เลยไม่ต้องรอ
เล่นปุ๊บคือได้เลยในความรู้สึกของผมซีด้าเนี่ยถ้า matching กับไม้หลังที่เป็นพวกไม่ว่าจะเป็นวอลนัท
อืม
ebony นะ
อืมอืม
ผมว่า จะมีความเข้มข้น
อืมอืมอืม
และมีเสียงกลางที่ มีพลังแต่ headroom เนี่ยมันอาจจะไปไม่ถึง spruce
อ่าครับใช่
แต่พลังในการแบบมันเหมือนมีมวลสารที่เยอะกว่านี้นี่คือในอารมณ์ของผม
มันคือ character เพราะฉะนั้น
อ๋อ
ถ้าเกิดเราต้องการความ headroom เยอะๆมันก็ต้องไปทาง
อืม
spruce เนาะแต่ถ้าเกิดคนเล่นที่ไม่ได้เล่นแรงเล่นเบาๆแบบ
อืม
เกาฟุ้งฟิ้งอะดีดเบาๆแบบทานกาแฟไป
อืม
ดีดไปฟังไปอย่างเงี้ย
อ๋อนี่พี่จริงอันนี้พี่แอนดีดเบามากอะ
ผมว่าซีด้าดี เบาเบาเลย
แล้วเสียงมันดังมากใช่ดัง
ดังไหมคนฟังจะได้ยินคนดีดเองจะไม่ค่อยได้ยินหรอ
ได้ยินชัดมาก จริง
เนี่ยเล่นแค่เนี้ยแต่ปกติถ้าผมเล่นผมจะเล่นแรง
แต่เมื่อกี้เบามากและเสียงลั่นมาก
เนี่ยเล่นแค่นี้ก็เพราะมากอยู่แล้ว
โอเค ให้ harmonic
ดีด้วยดีด้วย
ดีด้วยชัดด้วยเราพูดมาถึงไม้ทั้ง3เรียบร้อยแล้ว3กษัตริย์
ครับผม
โอ้โหพูดดูอารมณ์เหมือน Four King ไงก็ไม่รู้
<laughs> โอ้แน่นอนเลยฮะ
โอเคเรารู้ในเรื่องของ character รู้ในข้อดีของมันแล้วแต่ถ้าไม่ได้ยินเนี่ย
ครับ อืม
มันก็ยังไม่ get หรอกดังนั้นเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้พี่แอนจัดเพลงเดียวกันได้ไหม
ได้สิ
เอาเพลงเดียวกันเลย
ครับ
กับกีตาร์ที่มีไม้หน้าแตกต่างกัน
ได้
3ชนิดที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้ไม่ว่าจะเป็น spruce มะฮอกกานีซีดา
ครับ
อารมณ์จะออกมายังไงงั้นเดี๋ยวพี่แอนจัดให้ผมหน่อยก็แล้วกันนะครับ
ครับผม
โอเคครับ โอเคครับฟังกันไปช่ำๆเลยทั้ง3ชนิด 3 ไม้ที่ยอดนิยมที่สุด
ครับ อ่าครับผม อืม
เอางี้งั้นเดี๋ยวผมให้พี่แอนสรุปเลย
ครับ
ให้กับทุกท่านที่อยากจะเป็นเจ้าของตัวต่อไปในไม้ตัวต่อไปหรืออยากจะเป็นเจ้าของตัวแรกฉันจะเริ่มจากอะไรดี
อ่า ครับครับ
เรื่องของนี่ก่อน projection ก่อน
Projection นะครับ
ทั้ง3ไม้ซิก้า spruce มะฮอกกานี
ครับ
และซีดา
ครับ
ในอารมณ์ในนิยามของพี่แอน projection ครับ
เออ Projection ก็คือ
ก็คือ
การที่เสียงมัน
พุ่งออกไป
พุ่งออกไปนะก็คือผมคิดอย่างนี้เอาผมพูดคิดแทนผู้บริโภคอะนะ
ใช่ครับ โอเค
โอเคเพื่อให้ง่ายขึ้นสำหรับคนที่เอาตัวเองเป็นตัวตั้งก่อนถ้าเป็นคนเล่นกีตาร์แบบชอบตีคอร์ด
อืม
แล้วก็มีเรี่ยวแรงที่
อืม
ชอบเล่นกีตาร์แรงๆอ่ะผมว่า spruce เนี่ยเหมาะและกว้างด้วยกว้างเลยคือสามารถตีคอร์ดได้แบบบนเพลงคาราบาวจนถึงแบบเกาแบบคุณอาจรัญมโนเพชรได้เลยแบบนั้นนะครับ
อ่ะ โอเค อืม อืมโอเค
แต่ถ้าคนชอบเกาๆแบบเล่นอยู่บ้านนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งเป็นคนพูดเบาๆพูดเพราะๆก็ซีดา
อืม อืม
คือเราจะไม่ทรมานบางทีอ่ะเราเล่นกีตาร์ตัวหนึ่งแต่เราดีดเท่าไหร่ก็ไม่ได้ยินเนี่ย
ไม่ต้องเค้นซีด้า
ไม่ต้องเค้นอย่าไปเค้นนะเล่นตามที่กำลังเรามี
อืม อืม
มันเพราะมากถ้าเป็นซีดานะครับแต่เป็นมะฮอกกานีเนี่ยผมจริงผมว่า
โอเค
แทบจะไม่ได้ต่างจาก spruce เท่าไหร่แต่อาจจะ soft ลงมาหน่อย ถ้าคนที่ชอบความแตกต่างความละมุนชอบลาเต้อะก็ประมาณนั้นนะผมว่ามอฮอกานีถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีโดยส่วนตัวผมอย่างที่บอกผมชอบมากอยู่แล้ว
อืม โอเคงั้นไปที่หัวข้อต่อไปเลย เบสสามตัวนี้
เบส3ตัวนี้แน่นอนครับทรงพลัง ผมว่าต้องเป็น spruce นะ
อืม
อ้วนใหญ่อ้วนใหญ่สำหรับคนที่อยากจะเล่น กีตาร์ที่เน้นๆ สมมติเล่นโปร่งแต่ว่าเล่นพวก power chord ด้านล่าง
อืม
เพื่อไปกับวงหรือเล่น
อืม
rhythm ที่ mute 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 ใช้สันมือ mute เงี้ย
อืม
ผมว่า spruce
อืม
ได้ดีด้วย
อ่าโอเค
นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นซีด้าก็เหมือนเดิมครับ เกา ใช้นิ้วโป้งทำงานที่ 3 สายบน 6 4 5 เนี่ยแน่นอนครับเบสได้แต่อาจจะไม่ได้ใหญ่เท่า
อืม
spruce อย่างที่บอกด้วย character ของไม้นะเราเข้าใจนะ
อ่า ด้วยอาจจะมีเพดานที่จำกัดแต่ว่ามีความแข็งแรงแข็งแรงสูงแข็งแรงสูงเพราะว่า
อืมอืมอืม แข็งแรงเนี่ย ครับครับ
classical มักจะเอาไปใช้
แน่นอนครับมอฮอกานีเช่นเดียวกันมอฮอกานีก็จะเป็นลักษณะของ
อ่าโอเค อืม
ถ้าเกิดปรับตู้มันจะมีไปทาง mid bass อะ low เขา
อืม warm
ไปทางนั้นนะครับใช่
อารมณ์ warm อารมณ์แบบถ้าเป็น feel ตู้
อืม
ทะเบียนผมนึกถึง tube amp เนาะ
อืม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 
อารมณ์ warm แบบนั้นมันไม่ใช่ว่าใหญ่แต่ว่ามัน
ครับครับ
warm อ่ะ
มัน warm ขึ้นมัน ง่ายๆ ถ้าเกิดจัดลำดับนะ spruce จริงๆแล้วมันน่าจะเป็นไอ้จะมาฮอกานีมาก่อนแล้วค่อยเป็นซีด้าด้วยในตัวเบสนะประมาณแบบนั้นครับ
อืม อืม โอเคงั้นไปหัวข้อต่อไป เรื่องของเสียงกลาง
เสียงกลาง
เสียงกลางความแข็งแรงปึ้งอ่ะ
ผมให้มอฮอกานี ซีด้าแล้วก็มา spruce นะ
อืม
ในความโดดเด่นของเสียงกลางนะครับครับครับ
นะครับเสียงกลางเพราะว่า มะฮอกกานีเนี่ย
อืม
คือเป็นตัวที่พี่แอนเลือกไปใช้คอนเสิร์ตบ่อยมันชัดใช่ไหมคือมันถูกใจ
อืมอืม มันชัดมันชัดมันชัดแล้วไม่มีปัญหาเรื่องเบสในการที่เราไปปรับ sound หน้าเวทีด้วย
อ่า
อะไรแบบนั้น
แล้วอย่างซีด้านะครับเสียงกลาง
ซีด้ามันมาค่อนข้างครบอยู่แล้วอ่ะ
อ่า
มันจริงๆมันไม่ใช่แค่กลางนะมันเป็นความสว่างทั้งตั้งแต่อย่างกีตาร์คลาสสิกนะสายที่เป็นสายเอ็นน่ะ มันจะดูสายเอ็นแทบมันจะไม่มีความสว่างเท่าไหร่จริงๆถูกป่ะแต่ว่าพอเป็นซีด้ามันช่วยขับเคลื่อนเรื่องเสียงตั้งแต่สาย3ขึ้นไปจนถึงสาย 6เนี่ยได้หมดเลยอ่ะอืมอืมช่วยได้
อืม อืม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 โอเคแล้วก็ spruce เสียงกลางเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วมันจะเป็นอาจจะเป็นถ้ามาเขาเป็น
แน่นอน
mid low เป็น tube
อืม
อันนี้ก็น่าจะเป็น feel mid high อันนี้มันจะครอบคลุมกับหัวข้อเบสที่ผมถามเมื่อสักครู่นี้
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
อันนี้ก็แล้วแต่คุณจะเลือกนะครับ
อ่าฮะ
และสุดท้ายอันเนี้ยจะชัดเลย
อืม
ความใส
ปุ้งปิ้ง
เออ
<laughs> ถ้าความใส จริงๆแล้วมันก็เกี่ยวเนื่องไปกับความ projection อย่างที่บอกแหละ
เออ
มันก็ต้องเป็นเรื่องของ spruce ที่มัน
พุ่งสุด
เพดาน headroom เขากว้างมากไง
อ่าใช่
ก็เขากว้างมากมันก็จะชัดไปทั้งหมดนะฮะ
ครับ
เรื่องของความใสผมก็จะจัดให้เป็น spruce มัน ได้กว้างเป็น spruce มะฮอกกานีแล้วก็ซีด้า
ถ้า คมใส spruce
อืม อือฮึ
มะฮอกกลาง
กลางกลางแหลม
มีความพุ่งยังมีความพุ่งอยู่
ครับ
แล้วก็ซีด้าก็คือเป็นกลางนี่แหละแต่ว่ามันจะเป็นกลางที่แบบเป็น
อืม
mid จ๋าๆเลยไม่ถึงขนาด low ด้วยอ่า
ไม่ซาซีด้าก็จะไม่ได้เป็นงั้นเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเอาความ พูดเรื่องเสียงของระหว่างซีด้ากับมะฮอกกานีจริงๆแล้วมัน มันใกล้เคียงนะเพียงแต่ว่าอยู่ที่คนเล่นเฉยๆว่าสำหรับส่วนตัวผมอะในการ
อืม
control ในการกำหนดเสียงไปมันอยู่ที่คนเล่นเป็นส่วนหนึ่งด้วยว่าดีดแรงดีดเบาแค่ไหน
อืม ไอ้ที่ถามพี่แอนเมื่อกี้
อืม
สามข้อหลังเนี่ยมันคือ EQ เลยนะ low mid high นั่นแหละ
ใช่ใช่มันคือเรื่องการปรับเสียง
มันคือ low mid high แหละจริงๆอ่ะคุณต้องไปเลือกในอารมณ์ของคุณเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่ ใช่ อืมอืม
ผมชอบ low พี่ชอบ high ไม่มีใครผิด
อืม อืม ไม่ผิดดิ
ตรงนี้อยู่ที่ว่า matching แล้วก็ sound ที่เราหา
อืม ครับ
มันคือแบบไหนแค่นั้นเอง
แบบไหนใช่
แต่มั่นใจได้กับแบรนด์ที่อยู่ในมือพี่แอนนั่นคือ Alvarez และ ทั้ง 3 รุ่นนี้ซาวที่คุณได้ยินไปนี่คือรุ่น Artist Elite
ครับ
ซึ่งให้Bracing
อืม
FS6 เนี่ยเป็น Bracing รุ่นเดียวกับรุ่นใหญ่
อืม
คือรุ่น All Solid
อืม
Masterwork ด้วยนะครับและระบบ ATR พี่แอนเปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกันอย่าไปบอกแฟนพี่แอนนะอย่าไปบอกแฟนพี่แอนนะ
อืมอืม อืม
เปรียบเทียบกับสาวๆแล้วกัน
โอ้โหถ้าเรื่องนี้ผม
ถ้าเป็นสาวๆอ่ะ สามตัวเนี้ยอารมณ์ที่เป็นแบบสาวๆอ่ะ ง่ายๆเลย
โอ้โหเพราะว่าถ้าเปรียบเป็น
ผมว่าคลิปเนี้ยจะวิวพุ่งก็เพราะตอนนี้แหละ
แต่ต้องไปดูตามหลังด้วยนะ คือเรื่องสาวๆเนี่ยผมบอกตรงประสบการณ์น้อยมากแล้วก็ถ้าเปรียบเป็นเรื่องสวดมนต์เรื่องอะไรเงี้ยผมจะรู้เรื่องมากกว่าแต่
ไม่ โอเคโอเคอันนี้ฝืนๆพูดโอเคโอเคครับ
เพิ่นเอาเป็น ความรู้เพื่อนๆนะ
เป็นเรื่องของงานล้วนๆเป็นเรื่องของงานโอเค
รู้ไม่มีอะไร ผมจะลอง
Spruce Spruce Spruce
เอาเท่าที่อ่าน Google มาแล้วกันแล้วก็ เรื่องสาวๆ
Spruce Spruce
สปรูซเนี่ยก็จะเป็นคนที่ดูแบบว่า ภูมิฐานแล้วก็แต่มีพลังคือเจอไหมผู้หญิงที่แบบเดินออกมาจากลิฟต์แล้วแบบสะพายกระเป๋าแล้วแบบโอ้โห
อืม อืม
มันมีพลังอะไรบางอย่างก็ไม่รู้นะที่ไม่รู้จักเขาเลยอ่ะ
ตอนนี้ขำกันอยู่ที่บ้านขำ คนดูกำลังขำกิ๊กกักกิ๊กกัก
คนดูขำแล้วเดี๋ยวไปดูผมที่บ้านผมแล้วกันผมขำหรือเปล่า
โอเคโอเคโอเค
ก็ออกจากลิฟต์มาเรารอลิฟต์กดปึ้งออกมา โอ้โห
ตรึงเลย
ตึงเลยตึงเลยสำหรับสปรูซเป็นแบบนั้นให้ความรู้สึกแบบนั้น
อ่า อ่ ผมให้พูดเยอะไม่ได้เรื่องนี้ไม่ได้ไม่ได้ต่อไปเปิดลิฟต์อีกชั้นหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว วันนี้ ปั๊บ
มาฮอกกานีมาฮอกกานี
มอร์กานีบางทีดูแบบเฮ้ย เหมือนกับว่าอะไรไหมเหมือนเราเปิดปุ๊บแล้วแบบมีสบตาแล้วก็แบบมียิ้มให้กันพยักหน้านิดหน่อย
ประทับใจ
ดูสัมผัสง่าย
ประทับ
แล้วประทับใจ
ประทับใจ
ใช่ดู friendly ขึ้นมาสัมผัสง่ายจริงๆไอ้คนแรกที่เขาไม่ได้ยิ้มไม่
อืม
friendly นะเพียงแต่ว่าเราอ่ะรู้สึกว่าเขาโอ้โหอลังการ
ว้าวว้าว
ว้าวอ่ะอันนี้ก็มีแบบยิ้มมุมปากเล็กๆนี่
ว้าว อยากจะแบบว่าอยากจะเข้าไป ดื่มกาแฟแล้ว
ได้สามารถแบบดื่มกาแฟพูดคุยได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยสัมผัสง่าย
ลิฟต์มาอีกชั้นหนึ่งเปิดมาเจอน้องซีด้า
ปั๊บลงมา โอ้โหน้องซีด้านี่แบบว่า <laughs> น้องซีด้านี่สามารถแบบสวัสดีครับได้เลย
อ่า
คือสัมผัสง่ายแล้วก็การตอบสนองมันทำให้เรารู้สึกว่า friendly กับเราอะรู้สึกว่านอกจากสัมผัสง่ายแล้วเป็นไปได้
อืม อืมคือมันเหมือนว่า มันเข้าถึงง่าย
เข้าถึงง่าย
การพูดการจาไม่ต้องพยายามเยอะใช้น้อยคำเนาะ
ไม่ต้องพยายามเยอะ อืม ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ดูจริงๆแล้วโยงไปถึงมอฮอกานีมีความจริงใจก็คือไม้ที่มันแบบ
ในการพูด อืม
มันแฟลตอยู่แล้วอะ
อืม
เดี๋ยวมันจะได้จริงที่สุดอะมันดูแบบไม่ต้องแต่งตัวเยอะอะไรเงี้ยไม่ต้องพยายามเยอะ
อืม ทั้งหมดนี้เราพูดเรื่องไม้กันอยู่นะครับ
เรื่องไม้ครับนี่ผมไม่รู้เรื่องเลยผู้หญิงอะไรไม่รู้
โอเคครับ <laughs> โอเคครับ โอเคครบจบสำหรับวันนี้สำหรับนี่คือคำถามของแฟนๆจริงๆที่ ฝากกันมา ดังนั้นวันนี้เฉลยกันครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sitka Spruce Mahogany และ Cedar
ครับ
ต้องบอกก่อนว่าซีรีส์ที่เราเลือกใช้วันนี้นี่คือ Artist Elite ของ Alvarez แบรนด์เก่าแก่จากอเมริกา ผลิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 60 ปี มีนวัตกรรม Bi-level Bridge ที่มี bridge 2 ชั้น ป้องกันการฉีกขาดของ bridge นะครับ และระบบ ATR ซึ่งทำให้ไม้พร้อมตั้งแต่วันแรกที่คุณหยิบไปเล่น เหมือนกับว่ากีตาร์ตัวนี้ถูกเล่นมานานแล้ว แต่จริงๆเป็นของใหม่นี่คือระบบของ Alvarez โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ทุกอย่างออกแบบจากลูเทียชื่อดังเคยาเระที่เรารู้จักกันดี
อ่า
ดังนั้นตัวไหนที่เหมาะกับคุณแนะนำให้ไปลองด้วยตัวเอง
ครับ
ถ้าไม่รู้จะมาที่ไหนจะไปลองที่ไหนดี เรียนเชิญได้ที่สาขาของเราทุกสาขาเลยนะครับ มีช่องทางออนไลน์ด้วย มีหลายรุ่นเลย เดี๋ยวผมพาพี่แอนไปลอง
ครับ โอ้โห
อีกดีกว่าไหม
ผมชอบมากอยู่แล้ว
โอเค
เนี่ยอย่าไป
งั้นเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ
ครับ อ่ะ
วันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม